ZTV.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตเรื่องราว ZZ กับ A และ ZTV กันแล้วค่ะ เริ่มต้น Z ช่วงแรกกับ Z Street ในวันนี้ หนุ่มแอมและกูรูยุทธเขาจะมาอัปเดตรถบรรทุกเพื่อการพาณิชย์ ว่าปัจจุบันพัฒนาไปถึงไหนแล้ว ตามพวกเขาไป Z กันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้วฮะ
สวัสดีครับ
Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu นะครับวันนี้จะมาพูดถึงในเรื่องของรถเพื่อการพาณิชย์อยากจะให้พี่ยุทธครับอัปเดตกันหน่อยครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างและ
ครับ ครับ
ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีต่างๆไปถึงไหนแล้วพี่
ครับ ในความเป็น Isuzu คู่คิดมืออาชีพหรือ Isuzu Professional Partner ครับเน้นที่จะพัฒนาสินค้านั่นคือรถบรรทุกขนาดกลางขนาดใหญ่ซึ่งมีตั้งแต่4ล้อ6ล้อและ10ล้อ
อืม ครับ อืม
ให้ตรงตามการใช้งานผู้บริโภค
ครับ
วันนี้ครับรถยนต์มีการพัฒนาใหม่ไปไกลมากมีความเป็น
อืม
futuristic
อืม
มีการเติมอุปกรณ์ที่เน้นความสะดวกสบายแล้วก็มีการเติมอุปกรณ์ที่เน้นความปลอดภัยครบหมดคันขวามือผมนะครับนี่คือ NLR 130 แรงม้าที่มาพร้อมกับเกียร์กึ่งอัตโนมัติหัวเกียร์เป็นแบบเกียร์อัตโนมัติ
ครับผม
แต่ด้านล่างครับนี่คือเกียร์ธรรมดาเป็นการผนวกกันของจุดเด่นของทั้ง2เกียร์ที่รถคันนี้พร้อมๆกับเกียร์
อืม
smoother ตัวนี้ครับสามารถที่จะพัฒนาการขับของคนขับให้ได้ด้วย
ครับผม
หมายความว่าถ้าเราเน้นการขับตรงที่ว่าเราหาคนขับยาก
ครับ
วันนี้เราสามารถขึ้นไปขับได้เองและเกียร์จะมีการเลือกรอบตามความเร็วที่เหมาะสม
อืม ครับ อืม
ทำให้เรานั้นขับง่าย
ครับ
ศึกษาตอนนี้ไปขับจนคุ้นเคยก็เป็นนักขับที่มีความเก่งกาจได้เช่นกัน
อ๋อครับผม
ถ้าท่านผู้ชมเห็นจากความยาวตัวถังรถนะครับก็คือช่วงที่ขนาดต่อตัวถังคือ3เมตร
ครับ ครับ
สามารถเข้าไปในตรอกซอกซอยให้ความคล่องตัวขับง่ายจอดง่ายนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ FRR 210 แรงม้า
ครับผม
ช่องว่างระหว่างรถบรรทุกขนาดกลางไปหาตัวใหญ่ครับ
ครับ
ถ้าเรามองในแง่ของบ่อดิน
อืม
รถที่จะแบบตัวถังสั้นๆแต่เน้นการใช้งานหนัก
ครับ ครับ
จะมีความยาวตัวถัง 4.2 เมตร 5.6 เมตร และยาวสุด 6.5 เมตร
อ๋อมีให้เลือกเยอะเลยครับ
เน้นว่าถ้าเกิด 6.5 เมตร คือบรรทุกได้เต็มที่แล้วก็มีขนาดพื้นที่เก็บเต็มที่
ครับ ครับ
และถังน้ำมันขนาดใหญ่ 200 ลิตร เติม 1 ทีนี่นะครับ วิ่งกันแบบเพลินไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมว่าวันนี้นั้น
ยาวๆเลยฮะ
Isuzu ตอบโจทย์ผู้ประกอบการตรงที่ว่าเราเข้าใจท่านดีว่าท่านต้องการใช้รถเพื่อการใด
ครับผม
รถแต่ละคันต้องมีการเติมอุปกรณ์มาให้ได้อย่างไร
ครับผม
ยกตัวอย่างง่ายๆครับ อีกจุดหนึ่งของความปลอดภัย
ครับ
รถรุ่นแบบนี้ครับ ปกติแล้วมักจะไม่ได้ติดตั้งในส่วนของสัญญาณเสียงเตือนว่าหัวเก๋งล็อกไม่แน่น
อืม อ๋อ
คันนี้มี
ครับผม
นะครับ หัวเก๋งล็อก 2 ชั้นนะครับ
ครับผม
ก็จะทำให้เรามั่นใจว่าการที่เราใช้วิธีการล็อกเพื่อที่จะเปิดหัวเก๋งล็อกที่ปิดหัวเก๋งนั้นคือมีความครบถ้วนแล้วก็มีความมั่นใจว่าเราใช้รถนั้นมั่นใจปลอดภัย
ครับผม ครับผม
รถยนต์มีการใช้งานง่ายๆ เปิดฝาด้านหน้าตรวจเช็คประจำวันทำอะไรได้หมดนะครับ
ครับผม ฟังพี่ยุทธมาแบบนี้นะครับ Isuzu นี่ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์รถเพื่อการพาณิชย์มากๆเลยนะครับขับเองก็ได้ขับง่ายในรุ่นเล็กๆในตระกูล
ครับ ครับ
N Series นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นรุ่นใหญ่ๆนี่ก็อาจจะต้องใช้ฝีมือหน่อย
ใช่ครับ อยากเน้นว่า Isuzu คู่คิดมืออาชีพนั้นเรามี
ครับ
solution ต่างๆ มากมาย อีกหนึ่งเรื่องที่ให้ความสำคัญครับ นั่นคือเรื่องของ Teletech
ครับ
ความเป็นระบบ telematics ที่ทันสมัย
อืม
ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน สามารถที่จะพัฒนาคนขับให้ขับได้ขับปลอดภัยขึ้นขับประหยัดน้ำมันขึ้น
อ๋อ ครับผม
มีการวิเคราะห์ทำรายงานแจ้งผู้ประกอบการเพื่อให้ทราบว่าวันนี้พัฒนาการการขับขี่ หรือแม้แต่การที่เราจะใช้รถ1คันเนี่ย
ครับ
มีความถี่ในการใช้งาน มีการใช้รถแล้วเส้นทางเป็นอย่างไรความเร็วเป็นอย่างไร
อืม
การติดต่อสื่อสารระหว่างผู้ประกอบการกับผู้ขับขี่เป็นอย่างไรบ้าง
อืม ครับผม
ทั้งหมดนั้นก็คืออยากจะเรียนว่าวันนี้ Teletech ก็เข้ามาเติมเต็มจนครบหมดทุกรุ่นนะครับ
โอ้สุดยอดนะครอบคลุมในทุกๆมิติเลย
ใช่ครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับกับ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ